หมูแดดเดียว <laughs>
ตัวเองสั่ง เออ นี่หมูเลยเดียว
วันนี้ตำโคราช
นี่โคราชบอกเขาว่าเผ็ดๆเด้อคือมันกลัวเผ็ดอ่ะ
น้ำตาลโอ้ยน้ำตาลยังไม่ละลาย
กินกับอะไรวะ
ลาบ
เจ๊สั่งลาบด้วยเหรอ
ลาบอะไรอ่ะ ไม่ได้สั่งลาบ
เอ้ยหนูจะกินกับอะไรดี
แล้วเนี่ยเหลืออะไรบ้างเนี่ยเอามาอีกดิวันนี้ไม่มีไส้ย่างนะเนี่ย
เอาอีกดิ
ไก่ทอด
อะไรนะเออเออไส้ทอด
อืม พี่นัน พี่จิ๊บ อืม ยัง
โอ้เผ็ด
อะไรเผ็ด
มีแต่เผ็ดๆเว้ย
ทางโคราชก็สั่งแล้วมาใหม่ดิ
เอามาแต่เหลืออยู่สามแบน เอออยู่สามคน
โอ้ย
อย่าร้องไห้ไม่ต้องซึ้ง
ก็กินอย่างอื่นนั่นน่ะกิน
ซึ้งไม่แล้วจะกินอะไรอ่ะก็
แดดเดียวไอ้ไส้ทอดอะไรอะส้มตำก็ต้องนี่อ่ะมันเอาเผ็ดจังทำไมไม่บอก
อันนั้นก็เผ็ด
เผ็ดเผ็ดทุกอย่างเลยอ่ะ
แล้วทำไมไม่บอกว่าไม่เผ็ดอ่ะ
ก็ไม่รู้ก็อยากแซบอ่ะ
อ๋อวันนี้อยากแซ่บ
อ่ะ
ดีนะอยากแซ่บ ไม่แอบแซ่บ
<laughs>
พอ
อืม
ไม่แอบแซ่บ
อืมจะร้องไห้ ดีนะไม่มีร้อนๆเนี่ยถ้ามีโต๊ะอะไรนะ
เออวันนี้ไม่ได้สั่งต้ม
อืม
ไม่กัดดิแต่ประหยัดทำไมตังออก
ที่ ตังออกต้องกินเยอะกว่าเดิมน้ำล้นวะ
ทำไมกระติบนี่ดูใหญ่กว่าอันนี้วะ จิ๊บจะหิวไหม
ไม่
พี่นันหิวไหม
ทำไมอ่ะมันเยอะไปเหรอ
กระติบนี่เยอะใหญ่กว่าอันนี้อีกดูดิ
เอาลองเปิดของพี่ดูดิ
อ่ะนี่ดูกระติบนี้ใหญ่
เนี่ยไม่จริงๆ
อันนั้นมันกว้างอันนี้สูง
ใช่เวลาพี่ไม่เคยได้ข้าวเหนียวเยอะเลยเชื่อไหมเหมือนเขาจะรู้ว่าพี่อ่ะ อ่าหุ่นประมาณนี้ต้องกินแค่นี้นะ
กินเถอะ
<laughs>
จะเอาผักมาดิ
เห็นดูตาฉันเป็นประกายไหมล่ะ
เออมันเป็นยังไงอ่ะ
คำแรก เมื่อกี้มันไม่ทันแล้วไงช็อตแรกอ่ะ
อ่าอ่าอ่าโอเค อ่านใหม่
อืมอร่อยอ่ะมันไม่ได้แล้วแสดงอ่ะอันเนี้ย
ร้อน
อะไรล่ะอ๋อไส้
ใส่ไม่ร้อนจังวะ ไปร้อนอยู่ในท้องกูอีก
ร้อนไหม อ๋ออ๋อ
ร้อนเงินตอนนี้
ร้อนเงิน
อากาศก็ร้อน
คนก็ร้อน กระเป๋าก็ร้อน
<laughs> เขาสูน จะจ้ำอะไร
ก็จะได้กินอยู่ดอก
จะจ้ำอะไรนานแท้วะ
เอากินทุกดีมัวแต่ถ่ายรูปอยู่นั่นแหละ
เอา
ไอ้เจี๊ยบมันรีบ
เออ
ให้มันกินแล้วก็ให้มันไปก่อน
เออเออรีบเหรอพี่ไม่เนี่ยก็จ่ายตังค์ไว้ก่อน
จ่ายตังค์ไว้ก่อน
เออ
โน
จ่ายตังค์ไว้
โนนี่หัวใช่ไหม
เลิกขายแล้วจะนินทาคนเร็ว
อ๋อ เกลี้ยงตับ เกลี้ยงยิ่งกว่า อะไรนะ <laughs> เที่ยอะไรเนี่ย
สองแต่ส้มตำอ่ะไม่รู้
ไอ้ที่ส้ม ในส้มตำ
หนึ่งสองสามสี่
ส้มตำกี่โค้งอ่ะ
ครกที่ห้า ครกที่ห้ากำลังมา
ที่ห้าที่หกโค้งที่ห้า
พวกนี้เพื่อลืมเธอจริงๆ
<laughs>
ถ้ามึงไม่ลืมอีกนะเจี๊ยบ
สี่ลังวันนี้มีตั้งสี่ลัง เจ้าเนี่ยมีอีกในรถก็มีเอาไม่ได้เหลือที่เพื่อนขอหัวจัง
เอาไม่หิ้วไม่หิ้ว
กันเยอะแยะ
มาชิมเลย
แกะกินพอไม่หิ้วไม่หิ้ว
ไปทุกวันมีทุก
อิ่มแล้วก็กลับ